รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม Welcome สู่รายการเที่ยวมั้ย YOU นะครับและสัปดาห์นี้ยังต่อเนื่องอีกหนึ่งสัปดาห์ครับกับช่วงเวลาของการที่เราจะคิดถึงประเทศอังกฤษนะครับซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์นี้จุใจอย่างแน่นอนครับในเบรกนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับแวะไปที่สถานีน้องหมีนะครับผมหมายถึงสถานีแพดดิงตันนะครับและที่ขาดไม่ได้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะความอลังการครับของ Tower of London ถ้าพร้อมแล้วลุยกันครับกับรวมมิตรคิดถึงอังกฤษตอนที่สามครับ เดี๋ยวเช้านี้นะฮะเราจะนั่งจาก Bayswater Station นะครับไปหนึ่งสถานีไปที่สถานีแพดดิงตันนะครับซึ่งเป็นสถานีที่มีเรื่องราวของหนังที่สร้างจากหนังสือขายดี กว่า สามสิบห้า ล้านเล่มทั่วโลกนะครับผมหมายถึงแพดดิงตันครับ ช่วงมาถึงแล้วสำหรับสถานีแพดดิงตันนะครับเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวที่สร้างจากหนังสือขายดีแล้วก็เป็นหนังที่เด็กๆชอบนะครับอย่างแพดดิงตันนะครับเป็นเรื่องที่บอนะครับเจ้าของคนที่เขียนหนังสือเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวของคุณป้าลูซี่ที่อยู่เปรูได้ส่งน้องหมีนะครับมาผจญภัยในลอนดอนนะครับแล้วก็มีการเขียนโน้ตครับว่า please look after this bear thank you นะครับแล้วทำให้น้องหมีเนี่ยมาเจอเจอกับครอบครัวตระกูลบราวน์นะครับแล้วก็ตระกูลนี้ได้ตั้งชื่อให้น้องหมีว่าแพดดิงตันครับ
London. Stranger danger, there's some sort of bear over there. Probably selling something.
จากคำบอกเล่านะฮะให้มาที่แพลตฟอร์มที่หนึ่งนะครับจะได้เจอเจอกับเจ้าน้องหมีแพดดิงตันนะครับแล้ววันนี้พิเศษมากเราเจอน้องหมีอยู่คู่กับน้องหมูครับ อันนี้หมีอันนี้หมู
อันนี้ไม่ใช่ฮะ อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้อันนี้น้องเอ่อน้องอะไรดีน้องเพนกวินฮะ
เพนกวิน กาปีก บอกว่าเมื่อกี้ไปเจอหมีแค่ตัวเดียวนะครับที่สถานีแพดดิงตันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อครับจากสถานีแพดดิงตันนะครับเราจะนั่งไปอีกทั้งหมดสิบเอ็ด stop นะฮะหรือว่าสิบเอ็ดป้าย จะไปลงที่ Tower Hill นะครับไปเที่ยวกันต่อครับที่ Tower of London ครับกับรายการเที่ยวมั้ย YOU กลางกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับลุย สองสัปดาห์ก่อนครับเคยมาแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาในช่วงเย็นเข้าไปไม่ทันนะครับ ด้านนู้นครับก็คือ Tower of London นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านนั้นกัน ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เคยเป็นทั้งปราสาทราชวังนะครับของราชวงศ์อังกฤษนะครับ รวมถึงเป็นทั้งป้อมปราการ เป็นโรงกษาปณ์เก่า เป็นที่ต้องขังของนักโทษที่มียศถาระดับสูงนะครับ รวมถึงเป็นที่ประหารชีวิตด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความขลังแล้วก็ความเป็นตำนานของ Tower of London ครับ
พูดถึง Tower of London หรือว่าหอคอยแห่งลอนดอนนะครับ เป็นพระราชวังหลวง และป้อมปราการที่ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเทมส์ในกรุงลอนดอนครับ เป็นพระราชวังที่เดิมสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่ หนึ่ง แห่งอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโรมาเนส พระราชวังนะครับเป็นที่รู้จักในนามของหอคอยแห่งลอนดอน ซึ่งในประวัติศาสตร์นะครับตัวปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ในโบโรแห่งทาวเวอร์แฮมเล็ตและแยกจากด้านตะวันออกของนครหลวงลอนดอนครับ ด้วยลานโล่งที่เรียกกันว่าเนินหอคอยแห่งลอนดอนหรือว่า Tower Hill ครับ
ตรงนี้เป็นจุดขายตั๋วนะฮะที่จะเข้าไปใน Tower of London นะครับ แต่ว่าคณะเรามี London Pass ผ่านตลอดครับ อันนี้คือผังนะครับว่าในส่วนของ Tower of London ในแต่ละจุดอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับ เข้ามาด้านในนะครับก็จะมีเรื่องราวประวัติของกษัตริย์แต่ละองค์ที่เคยประทับใน Tower of London ในอดีตกาลนะครับ รวมถึงมีข้อมูลเกี่ยวกับห้องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าต่าง หน้าเพดาน โต๊ะเก้าอี้รวมถึงพรมนะครับ อยู่ที่ในห้องห้องนอนของกษัตริย์อย่าง King Edward ครับ พอออกมาจากในส่วนของหอคอยด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับของแม่น้ำเทมส์และที่ขาดไม่ได้ครับ เราเห็น Tower Bridge ด้วยครับ
สำหรับ Tower of London นะครับ กษัตริย์วิลเลียมพระองค์ทรงได้สร้างหอคอยที่ชื่อว่า White Tower ขึ้นมาก่อนครับ ก่อนที่จะมีการต่อเติมเรื่อยมาในส่วนต่างๆ จนขยายใหญ่ออกเป็นในปัจจุบันนะครับ ที่นี่นับว่าเป็นทั้งศูนย์กลางของการเมืองการปกครอง และการบัญชาการทางด้านทหารของอังกฤษในยุคกลางที่สำคัญเป็นอย่างมากครับ แถมยังเป็นที่คุมขังนักโทษที่มีชื่อเสียงอย่างมากเช่นเดียวกันครับ
มีทางเชื่อมต่อหลาย ๆ tower นะครับ อย่างจุดนู้นมาที่ tower นี้ชื่อว่า Salt Tower ครับ ผมเดินไปตรงนี้ฮะได้ยินเสียงไหมฮะเขามีการติดลำโพงนะครับ แล้วก็ใส่ sound effect นะครับ เพื่อสมจริงสมจังกับการที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาชมว่าตรงเนี้ยเป็นป้อมปราการแล้วก็จำลองว่าข้าศึกกำลังบุกเข้ามาครับ ตรงนี้เป็นโมเดลจำลองนะครับของ Tower of London ในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นี่คือเสียงบรรยากาศที่สมจริงมาก แล้วก็ด้านหน้าเป็นโมเดลที่บอกครับว่าในแต่ละจุดของ Tower of London มีตำแหน่งไหน เจ้าข้าพ่อข้า มีภาพบรรยากาศนะครับที่เป็นภาพจริงๆนะครับในช่วง Tower of London นะครับกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ทหารเปลี่ยนเวรพอดีครับ มาถึงอีกหนึ่งโซนนะครับเป็น tower ที่จะเก็บในส่วนของของมีค่าของล้ำค่าที่เป็นสมบัติของราชวงศ์อังกฤษนะครับอยู่ใน The Crown Jewels ครับ
และอีกหนึ่งความล้ำค่าของ Tower of London นะครับก็คือในปัจจุบันที่นี่กลายเป็นที่เก็บรักษาสมบัติของชาติที่มีความสำคัญครับอย่างบรรดามงกุฎต่างๆที่แสนจะตระการตาและยากต่อการจะประเมินค่าครับไม่ว่าจะเป็นมงกุฎ Imperial State Crown หรือจะเป็นมงกุฎแพลทินัมของพระมารดาพระราชินีที่สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะครับโดยมงกุฎนี้นะครับมีการตกแต่งด้วยเพชรอย่าง Indian Kohinoor ที่มีจำนวนถึงหนึ่งร้อยห้ากะรัตซึ่งมีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยครับ
เสียดายมากครับคุณผู้ชมครับในส่วนของ The Crown Jewel เนี่ยด้านในนะครับจะมีมงกุฎนะครับแล้วก็เครื่องราชาภิเษกในราชวงศ์อังกฤษซึ่งแบบโอ้โหมันสวยงามมากๆแล้วก็ล้ำค่ามากเป็นสมบัติของชาติเป็นสมบัติของประเทศอังกฤษเขานะครับเสียดายที่ไม่สามารถจะบันทึกเป็นวิดีโอออกมาให้คุณผู้ชมชมได้นะครับแต่ก็มีภาพที่ไปหยิบยืมมาฝากคุณผู้ชมให้ นึกภาพตามได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Tower of London นะครับใจกลางมหานครลอนดอนประเทศอังกฤษกับรายการเที่ยวมั้ยYOUนะครับดูรายการแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ please ขอบคุณครับ
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ลุยกันต่อที่อังกฤษนะครับต้องบอกว่าเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับแวะไปเช็คอินอีกสองจุดครับซึ่งถือว่าเป็นจัตุรัสที่สำคัญมากนะครับในมหานครลอนดอนหนึ่งจุดนะครับต้องบอกว่าหลายคนแวะเวียนไปถ่ายรูปกันเยอะอีกหนึ่งจุดโอ้โหเดินลันลาเพราะว่าวิวสวยครับรวมถึงบรรยากาศดีๆยามค่ำคืนด้วยแต่ว่าจะเป็นที่ไหนลุยเลยครับ
เที่ยวกันต่อครับคุณผู้ชมผมนั่ง tube นะครับมาลงที่สถานีชาริงครอสนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราจะมาที่เที่ยวแห่งนี้นะครับจะนั่งมาลงที่ Embankment ก็ได้หรือว่าสถานีลิเชสเตอร์ก็ได้นะครับก็จะมาถึงที่นี่ครับก็คือ จัตุรัสทราฟัลการ์นะครับหรือว่าทราฟัลการ์สแควร์จัตุรัสใจกลางมหานครลอนดอนครับ
ทราฟัลการ์สแควร์นะครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าจัตุรัสทราฟัลการ์นะครับเป็นจัตุรัสที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองลอนดอนนะครับตั้งอยู่บริเวณหน้า The National Gallery ครับสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับเพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์สถานของยุทธนาวีทราฟัลการ์และสงครามวอเตอร์ลูระหว่างฝรั่งเศสและอังกฤษในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับลักษณะเด่นนะครับของจัตุรัสแห่งนี้นะฮะก็คือมีเสาหินที่เป็นอนุสาวรีย์เนลสันนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางโดยมีสิงโตโลหะสี่ตัวล้อมรอบซึ่งใกล้ๆนี้นะครับมีอาคารสำคัญสำคัญหลายแห่งอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์ศิลปะและก็โบสถ์เซนต์มาร์ตินอินเดอะฟิลด์ครับ
วันนี้มาถ่ายรายการในช่วงวันศุกร์นะครับคนก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนืองแน่นแน่ๆเต็มพืบที่ทราฟัลการ์สแควร์ครับ พูดถึงสถานที่แห่งนี้นะครับจัตุรัสทราฟัลการ์นะครับเป็นอนุสรณ์สถานของยุทธนาวีทราฟัลการ์และก็สงครามวอเตอร์ลูระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า ครับ พูดถึงที่นะฮะจัตุรัสทราฟัลการ์นะครับมักจะเป็นจุดที่คนอังกฤษมารวมตัวกันเวลาอยากจะต่อต้านหรือว่ามาประท้วงกับสิ่งที่ไม่พอใจ การทำงานของรัฐบาลนะครับรวมถึงเวลามีงานเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญสำคัญนะครับก็มักจะมารวมตัวกันที่นี่ด้วยครับ
ในปัจจุบันนะครับ ทราฟัลการ์สแควร์นะครับใช้เป็นพื้นที่เฉลิมฉลองพื้นที่ชุมนุมแล้วก็จัดกิจกรรมสำคัญสำคัญต่างๆบ่อยครั้งครับอย่างเช่นงานคริสต์มาสงานฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับรวมทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจนะครับแวะมาชมความสวยงามทั้งเสาหินเนลสันน้ำพุรูปแกะสลักสิงโตนะครับรวมทั้งดื่มด่ำบรรยากาศโดยรอบนะครับถือว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่เหมาะกับการพักผ่อนและก็ท่องเที่ยวในวันหยุดครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับที่นี่ทราฟัลการ์สแควร์นะครับเหมาะกับการแวะมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปเป็นการบอกว่าเฮ้ยเรามาถึงอีกหนึ่งที่เที่ยวของมหานครลอนดอนประเทศอังกฤษครับหนึ่งแชะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จัตุรัสเลสเตอร์นะครับหรือว่าเลสเตอร์สแควร์ในย่านเวสต์เอนด์นะครับมาง่ายๆครับลง Underground นะครับสถานีนี้เลสเตอร์สแควร์ครับ
เลสเตอร์สแควร์นะครับนับเป็นศูนย์รวมความสนุกสนานและความบันเทิงใจกลางกรุงลอนดอนครับ เป็นย่านที่เต็มไปด้วยโรงหนัง โรงละคร แล้วก็ร้านอาหารนะครับ หรือจะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง ผับบาร์ต่างๆนะครับ แถมยังมีที่พักแล้วก็โรงแรมที่มีชื่อเสียงมากมายตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ รวมทั้งยังเป็นสถานที่ที่มีการจัดอีเวนต์อย่างสวยงาม และก็น่าเที่ยวชมในทุกๆเทศกาลด้วยครับ
พูดถึงเลสเตอร์สแควร์นะครับเป็นจัตุรัสเดินเท้าที่คนลอนดอนรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับจะมารวมตัวกันอุ่นหนาฝาคั่งโดยเฉพาะหลังห้าโมงเย็นนะครับที่นี่เป็นศูนย์รวมความบันเทิงความสนุกสนานใจกลางลอนดอนนะครับมีทั้งร้านอาหารโรงละครโรงหนังนะครับมีผับมีบาร์รวมถึง คาสิโนด้วยครับ
พูดถึงเลสเตอร์สแควร์นะครับนับเป็นจัตุรัสเดินเท้าในย่านเวสต์เอนด์ในเมืองเวสต์มินสเตอร์กลางกรุงลอนดอนครับ ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จัตุรัสแห่งนี้นะครับได้รับการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนถึงในปัจจุบันนะครับกลายมาเป็นศูนย์รวมความบันเทิงที่มีโรงละครหลากหลายแห่งได้ถูกก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งต่อมานะครับได้รับการปรับปรุงให้เป็นโรงภาพยนตร์ จึงไม่น่าแปลกครับที่เลสเตอร์สแควร์จะมีโรงภาพยนตร์ที่สำคัญอยู่หลายแห่ง ทั้ง Odeon Leicester Square Empire Leicester Square และ Odeon West End ครับที่นับว่าใหญ่ที่สุดในโลก และก็มักจะถูกใช้สำหรับการฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ นอกจากนี้นะครับจัตุรัสแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่มักจะมีการจัดอีเวนต์ดังๆ อย่างเช่นเทศกาลคริสต์มาส และก็เทศกาลตรุษจีนครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับที่มาถ่ายรายการเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศสบายๆครับตอนเย็นๆก็ประมาณสัก สี่ถึงห้า องศายิ่งดึกยิ่งหนาวครับคุณผู้ชม อีกจุดหนึ่งของย่านเลสเตอร์สแควร์นะครับโซนนู้นครับเป็นโซนช้อปปิ้งครับมีช็อปมีร้านค้าให้ซื้อของฝากมากมายอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับส่วนใหญ่จะมา ถ่ายรูปเพราะว่ามีหลายจุดหลายมุมนะครับที่หลายคนเข้ามาเช็คอินกันนะครับในย่านเลสเตอร์สแควร์ครับ ในย่านเลสเตอร์สแควร์นะครับน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เนี่ยเขาจะมีการจัดงานเทศกาลในช่วงโอกาสสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสหรืออาจจะเป็นช่วงที่ มหานครลอนดอนมีงานสำคัญสำคัญนะครับ แหมถ้ามีโอกาสคงจะได้กลับมาเช็คอินแล้วก็มาเที่ยวที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือ ความสุขจากการทำงานแล้วก็ความสุขจากการเดินทางกับรายการเที่ยวมั้ย YOU ครับ
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ตอนนี้ผมอยู่ที่ Tower of London นะครับ ใจกลางมหานครลอนดอนประเทศอังกฤษกับรายการเที่ยวมั้ยYOUนะครับ ดูรายการแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ please ขอบคุณครับ
ได้เวลาชิลแล้วครับ ต้องบอกว่าใครที่ชอบเรื่องราวของการช้อปปิ้งมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับตลาดPortobelloนะครับ เป็นตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของอังกฤษ และที่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบของเก่าชอบของสะสมนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่เชื่อตามผมมาครับ
เดินชิวๆในเช้านี้นะครับ ต้องบอกว่านึกถึงหนังฝรั่งที่เข้ามาถ่ายทำที่อังกฤษนะครับ เราเหมือนได้ ดูเต็มๆดูของจริงนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะชิลมากครับ โดยเฉพาะเช้านี้ที่ลอนดอนนะครับ อากาศ สององศาครับ หนาวมาก หลายสัปดาห์ที่อยู่ในลอนดอนนะครับ ต้องบอกว่าเราเห็นรถโดยสารนะครับ หรือว่ารถบัส รวมถึงตู้โทรศัพท์ที่เป็นสัญลักษณ์ของลอนดอนเยอะมากนะครับ รวมถึงวันนี้เราก็จะเดินเยอะมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะเดินไปตลาดที่เขาบอกว่าเป็นตลาดที่ขายของเก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีร้านค้าโอ้โหเป็นพันพันล้านนะครับ ชื่อว่าตลาดPortobelloทางนู้นย่านนอตติงฮิลครับ
ตลาดPortobelloนะครับนับเป็นตลาดขายของโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ โดยมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ตั้งอยู่บนถนน Portobello เมื่อพูดถึงตลาดแห่งนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนึกถึงของเก่าของสะสมโบราณเป็นอันดับแรกๆนะครับ ซึ่งภายในตลาดนะครับจะเป็นถนนทอดยาว มีอาคารรูปทรงแปลกตา ร้านค้าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นร้านแผงลอยตั้งอยู่สองข้างทางครับ ซึ่งต้องบอกว่าตลาดแห่งนี้มีร้านค้ามากกว่า หนึ่งพัน กว่าร้านครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของโบราณ งานฝีมือของที่ระลึก เครื่องดนตรี เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ หรือว่าจะเป็นสินค้ามือสอง และก็ของสะสมทุกชนิดนะครับ โดยสินค้าของที่นี่นะครับจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนสินค้าจากที่อื่น นอกจากนี้นะครับยังมีผับบาร์คาเฟ่ แล้วก็ร้านอาหารมากมายจากทั่วโลกนะครับมาจำหน่ายตามข้างทาง ชนิดที่ว่าเลือกกินกันไม่ถูกเลยทีเดียวครับ
ถึงแล้วครับกับตลาดPortobelloนะครับ ต้องบอกว่าความยาวของการเดินตลาดนี้นะครับ สอง กิโลนะครับ เดินชิวๆบรรยากาศผมว่าคล้ายๆกับ ถนนคนเดินที่เชียงใหม่นะครับ ก็เรียกว่าวันนี้วันเสาร์พอดีพอดีนะครับ ก็จะคึกคักมากตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นครับ
พูดถึงตลาด Portobello แห่งนี้นะครับจะเปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับอย่ามาเดี๋ยวจะแห้วนะครับโดยแต่ละวันนะครับจะขายสินค้าที่แตกต่างกันออกไปอย่างวันจันทร์ถึงวันพุธครับจะขายผักและก็ผลไม้วันพฤหัสนะครับจะขายพวกสินค้าแฟชั่นใหม่ๆส่วนวันศุกร์ก็จะเป็นตลาดแฟชั่นแล้วก็แน่นอนวันนี้เรามาถ่ายรายการวันเสาร์เป็นตลาดขายสินค้าโบราณของสะสมเก่าๆขนาดใหญ่นับว่าเป็นวันที่มีผู้คนหนาแน่นแล้วก็คึกคักที่สุดเลยก็ว่าได้ครับดูไปก็คล้ายๆกับจตุจักรบ้านเรานะครับแต่ก็แตกต่างตรงพื้นที่ตลาดที่จะเป็นทางยาวตลอดครับ
แล้วนี่มีขายแผนที่ด้วยครับ แล้วก็เป็นพวก ของเก่าของสะสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับ ถ้าใครมาที่ลอนดอนนะครับ แวะมาได้ที่ตลาด Portobello นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่คึกคักมาก วันเสาร์ปิดถนนนะครับ แล้วก็ร้านรวงนี่โอ้โหเป็นพันพันร้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามาในช่วงหน้าหนาว happy มากอากาศดีๆครับ จริงๆที่เนี่ยเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงเสาร์แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ร้านค้าก็จะเปิดก็ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไม่ได้ปิดถนน แต่ถ้าวันเสาร์ปิดถนนครับ แต่อย่ามาวันอาทิตย์เด็ดขาดครับ เขาปิดร้านกันนะครับ พักผ่อนหนึ่งวัน นี่คืออีกหนึ่งที่น่าเที่ยวของลอนดอนครับ นั่นคือตลาด Portobello ครับ
ตลาด Portobello นะครับเป็นที่รู้จักของผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill ที่ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ถ่ายทำนะครับทำให้เมื่อใครมาถึงที่ลอนดอนต้องอดมาเช็คอินไม่ได้นะครับเพราะว่ามาสะดวกแค่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับมาลงที่สถานี Notting Hill ก็เดินมาถึงแล้วครับกับตลาด Portobello ครับ
เป็นตลาดขายของเก่าที่น่าเดินมากนะครับ คือคล้ายๆกับคลองโถมบ้านเรานะครับ ที่มีขายของเก่าเขาจะมีการขัดสีฉวีวรรณให้ดูใหม่ขึ้นนะครับ มีทั้งของเก่าสะสมของเก่าโบราณงานศิลปะนะครับ รวมถึงระหว่างสองข้างทางเนี่ยก็จะมีร้านขายอาหาร รวมถึงขายของที่ระลึกนะครับ มากมายตลอดทั้ง สอง กิโลของตลาด Portobello ครับ อยากจะอยู่นานๆนะกับตลาด Portobello นะครับ ความยาว สอง กิโลเมตรในย่านชานเมืองของลอนดอนนะครับ บรรยากาศดีๆครับคุณผู้ชมลุยกันต่อครับ ย่านนี้ก็เป็นย่าน Notting Hill นะครับที่เคยถ่ายภาพยนตร์นะครับ อย่าง Notting Hill Hugh Grant แล้วก็ Julia Roberts นะครับคิดว่าหลายคนคงจำได้กับเพลง When You Say Nothing at All นะครับต้องบอกว่าเป็น feel ที่สุดยอดเนาะ ได้มาดูสถานที่ที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์ที่โด่งดังนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงเราเดินทางต่อครับกับการชิลๆในชานเมืองของลอนดอนนะฮะดูซิว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อครับไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดPortobelloนะครับชานเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นตลาดขายของเก่าที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับดูรายการแล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตามรายการเที่ยวมั้ยYOUนะครับ
Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
ในช่วงหลังของ Agnesiจานนี้เด็ดนะครับเรามาที่จังหวัดนครปฐมนะครับขับผ่านมาถึงแยกพระประโทนมาสักสองกิโลนะครับจะสังเกตเห็นป้ายนะครับเข้ามาในซอยอีกหนึ่งกิโลถึงแล้วครับที่นี่ อาร์ เค ที ที นะครับต้องบอกบรรยากาศดีๆตอนนี้ผมอยู่กับ owner แล้วก็เป็นเชฟด้วยนะครับสวัสดีครับคุณดินครับสวัสดีครับแล้วก็ทางซ้ายมือผู้ช่วยนะครับสวัสดีครับคุณตา ต้องบอกบรรยากาศดีมากบรรยากาศเหมือนแบบอยู่คาเฟ่ยุโรปเลยอะ
ใช่เราต้องการให้มีบรรยากาศแบบนั้นครับเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เหมือนเป็นอะไรแปลกใหม่ให้กับคนนครปฐมด้วย
อืม ครับผมแล้ววันนี้เราจะมีความสุขกันนะฮะกับการที่คุณดินนะครับจะมาเผยหนึ่งจานเด็ดนะครับกับการใช้เส้นพาสต้าหรือว่าสปาเกตตี้ของ Agnesi นะครับวันนี้ใช้เส้นเบอร์อะไรครับ
เบอร์สามครับผม
เบอร์สามนะครับกับเมนูแรกครับกับเมนูที่ชื่อว่า
เอ่อสปาเกตตี้แซลมอนซอสครีมครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับซึ่งส่วนประกอบมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันครับ เริ่มต้นจากอะไรดีครับคุณดินครับ
อ่าครับเราก็ใส่น้ำมันมะกอกนะครับ
ครับผม
ปลาแซลมอนนะครับเราก็จะ มา ใส่เข้ากับ พริกไทยนะครับแล้วก็เกลือนิดหน่อยพอ
ครับ อื ม
นะครับ
เอาละฮะจะใช้เวลาในการกริลสักเล็กน้อย
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เรา ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการกริลแซลมอนเอาขึ้นมาพัก
ใช่ครับผมเอามาพักไว้ก่อน
นะครับผม นี่หลังจากที่เราลวกเส้นนะครับเบอร์สามของ Agnesi นะฮะใช้เวลาประมาณสักแปดนาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่ากระชับฉับไวมาก
ครับผม ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของครีมนะครับ
ครับผม
ก็ตัวเดิมเลยใส่ เนยนิดเดียวพอนะครับนิดเดียวพอ
นิดเดียวพอ ครับแล้วก็ตามด้วย
ครีมลงไปครับ
ครีมครับ
ปรุงรสนะครับ
ครับ
ด้วยเกลืออ่าแล้วก็
หอม
ใส่ตัวนี้เพื่อเป็นการชูรสก่อน
ครับ
นะครับ
แล้วก็กระเทียม
หนึ่งหอมแล้วก็กระเทียมนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูสปาเกตตี้แซลมอนซอสครีมครับ
จากร้าน
จากร้านอาคีทูทิสครับผม
อื้อหือ รสชาติกลางๆกำลังดี ผมว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะ อร่อยมากฮะกับสปาเกตตี้แซลมอนย่างนะครับจากร้านอาร์คิทิทิสครับ อร่อย ต้องบอกว่าอร่อยมากไม่ผิดหวังฮะกับสปาเกตตี้แซลมอนย่างนะครับจาก เขาเรียกเป็นลูกน้องหรือน้องชายครับ เมื่อกี้เนี่ยฮะฮะ
เป็นแฟน
อ๋อเป็นแฟนนะสวัสดีครับคุณบาสอ๋อคุณบีเป็นแฟนนั่นเอง
ค่ะ
มิน่าอร่อยเดี๋ยวต้องถามคุณบาสนะฮะในฐานะที่เป็น owner ร่วมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากเมนูพาสต้าแล้วที่ร้านถ้ามาที่อาร์คิทิทิสจะได้อร่อยกันอะไรอีก
ของเราก็เด่นเรื่องอาหารไทยไม่แพ้ใครไม่แพ้ใครนะคะ
ครับผม
ค่ะก็มีอย่างเช่นอยากแนะนำไว้เลยนะคะก็มีแกงส้มพริกสดโบราณไข่หมึกย่างนะคะ
ครับ อุ้ย
ทานคู่กับปลาตาเดียวซอสมะขามของเราเด็ดมากค่ะ
ครับผมต้องให้คุณบาสแนะนำทิศทางการมาละถ้าสมมติว่าเป็นคนกรุงเทพ
ค่ะถ้ามาจากกรุงเทพนะคะก็ตรงมาเรื่อยๆจะมีจะมาเจอแยกบ้านแพ้วให้เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะประมาณสองกิโลเมตรจะเจอป้ายอาคิทูทิสของเราค่ะเลี้ยว
ครับ ขับเข้ามาอีก
ซ้ายเข้ามาอีกหนึ่งกิโลเจอร้านเราเลยค่ะค่ะ
ถึงเลยนะฮะมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับอาหารอร่อยหลากหลายในเรื่องของรสชาตินะครับและมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ค่ะ
ขอบคุณจริงฮะกับบรรยากาศดีแบบนี้กับ อาร์ คิ ที ทิส นะครับสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณคุณบาสก่อนนะครับ
ขอขอบคุณ
Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
ได้เวลาปิดท้ายแล้วครับกับรวมมิตรคิดถึงอังกฤษนะครับแหมต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจสุดๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ได้แวะเวียนไปที่อังกฤษในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาส่งท้ายกันกับหนึ่งสวนสวยที่อยู่ใจกลางมหานครลอนดอนนะครับเป็นปอดของคนอังกฤษครับและที่สำคัญบรรยากาศดีมากไม่เชื่อตามผมมาครับกับสวนเคนซิงตันครับ
เราเดินมาเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่ามาถึงสวนในอดีตของพระราชวังเคนซิงตันอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เป็นที่ที่ควีนวิกตอเรียนะครับทรงพระราชสมภพด้วยด้านในนะครับมีทั้งต้นไม้แล้วก็มีทั้งทะเลสาบนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่คนลอนดอนนะครับจะมาพักผ่อนแล้วก็มารวมตัวกันในช่วงเวลาที่มีเวลาว่างนะครับไปครับ
สวนสาธารณะเคนซิงตันนะครับนับเป็นหนึ่งในแปด London Royal Park ครับมีพื้นที่ สองร้อยหกสิบห้า เอเคอร์ ตั้งอยู่ด้านหลังของพระราชวังเคนซิงตันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ประทับของเจ้าชายวิลเลียม เจ้าหญิงเคท และพระโอรสพระธิดาองค์น้อยครับสวนแห่งนี้นะครับเป็นจุดแวะพักอย่างดียิ่งสำหรับคนที่แวะมาเยี่ยมชมพระราชวังเคนซิงตันด้วยความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ครับความสวยงามของสวนดอกไม้ที่กระจายอยู่โดยทั่วแล้วก็ยังมีทะเลสาบภายในสวนครับทำให้ความสวยงามของสวนแห่งนี้เป็นที่กล่าวขานกันว่าเป็นหนึ่งในสวนสาธารณะที่สวยติดอันดับโลกเลยทีเดียวครับ
คือในช่วงของวันหยุดนะครับอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมของครอบครัวนะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นเพื่อนๆนักเรียนนะครับมาเตะบอลกันมาเล่นคริกเก็ตกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ หลายคนชอบมาที่นี่ก็คือออกกำลังกายครับ
พูดถึงสวนแห่งนี้ครับในวันที่อากาศแจ่มใสของลอนดอนนะครับก็จะเห็นผู้คนมากมายพากันมาปิกนิกนอนอาบแดดหรืออาจจะนั่งอ่านหนังสือในสวนแห่งนี้ครับแต่วันที่ผมเดินทางมาถ่ายทำ ฝนตกโปรยปลายชุ่มฉ่ำซะเหลือเกินแล้วก็พูดถึงนะครับสวนที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเท่านั้นนะครับยังเป็นที่ชื่นชมของสัตว์น้อยใหญ่ทั้งสุนัขม้ากระต่ายกระรอกแล้วก็นกต่างๆอีกด้วยครับเรียกได้ว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจกลางกรุงลอนดอนที่บรรยากาศเหมือนไม่ได้อยู่ในกรุงเลยนะครับพูดถึงที่นี่นะครับอยู่ใกล้สถานที่สำคัญหลายๆแห่งอย่างเช่นพระราชวังเคนซิงตันสวนไฮปาร์คหรืออาจจะเป็นอนุสรณ์สถานที่ระลึกของเจ้าหญิงไดอาน่าครับนับว่าเป็นจุดเช็คอินที่เหมาะอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดเด็ดขาดถ้ามาที่มหานครลอนดอนครับ
คุณผู้ชมฮะ อย่างที่ผมบอกครับว่าที่นี่สวนเคนซิงตันนะครับพื้นที่หกร้อยไร่ครับ กว่าจะเดินถึงทะเลสาบขาขวิดครับคุณผู้ชมไปข้างหน้าครับ บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมริมทะเลสาบนะครับมีทั้งน้องเป็ดน้องหงส์นะฮะรวมถึงน้องนกที่มาร่วมแจมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอากาศเย็นมากผมว่ามันมันโรแมนติกดีเหมือนกันนะครับถ้ามากับคนพิเศษผมว่าที่นี่ แจ๋วเลย พูดถึงผมไม่ได้เอาใจหรือว่าเชียร์ออกนอกหน้านะครับกับการมาเที่ยวหรือว่ามาพักผ่อนที่ลอนดอนแล้วก็พักย่านเบสวอเตอร์นะครับอย่างที่นำเสนอไปในรายการเที่ยวมั้ยYOUนะครับหลายสัปดาห์นะครับว่าเบสวอเตอร์เนี่ย คนไทยมาพักเยอะเพราะว่า ทำเลมันดีแล้วก็ที่พักไม่แพงมาก มีอาหารเยอะ มีร้านให้เลือกแยะนะฮะแล้วก็ ที่ท่องเที่ยว ก็ มากมายอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่เกริ่นๆไปครับคนลอนดอนหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ย ที่เข้ามาที่นี่กันน่ะ มีสี่อย่างครับที่เขาเที่ยวกันหนึ่ง พิพิธภัณฑ์ ปราสาทตลาดและสวนสาธารณะครับสี่อย่างครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดPortobelloนะครับชานเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นตลาดขายของเก่าที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับดูรายการแล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตามรายการเที่ยวมั้ยYOUนะครับ